18 บางครั้งในยามค่ำคืนในเวลาใดก็ได้ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็จะเสด็จทางท้องน้ำ ด้วยเรือเล็กแล้วพายขึ้นลงตามลำแม่น้ำ นอกจากนั้นก็ยังเสด็จออกไปในท้องถนนบางเวลา โดยไม่มีผู้ใดรู้ มีผู้โดยเสด็จเพียงคนสองคนเพื่อทรงฟังคำโจษจันต่างๆ และเพื่อทรงทราบว่าสิ่งใดจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ต่อพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกที่ตรัสสั่งให้ขุนนางคลาน เข้ามาเฝ้าและให้หมอบก้มหน้าอยู่ตลอดเวลาที่เฝ้าอยู่ การปฏิบัติเช่นนี้ ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่พระองค์ไม่โปรดให้ผู้ที่มาจากต่างแดนหรือชาวต่างประเทศต้องปฏิบัติด้วยความนอบน้อมเช่นนี้ ทรงมีพระกรุณาต่อชาวต่างประเทศและโปรดชาวฮอลันดามากกว่าคนอื่น พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์สยามพระองค์แรก ที่ทรงราชทูตเชิญพระราชสารไปยังมอริส เจ้าแห่งโอเรนในประเทศฮอลันดา เวลาที่โปรด ให้ราชทูตจากต่างประเทศเข้าเฝ้านั้น พระองค์ไม่มีพระราชประสงค์ ให้ราชทูตเปลี่ยนแปลงขนบธรรมเนียมของตนแล้วทำตามธรรมเนียมไทย มีพระราชดำรัสว่าพวกท่านเป็นราชทูตซึ่ง พระเจ้าพี่พระเจ้าน้องของเราส่งมา ดังนั้นเราจึงไม่ต้องการที่จะให้ท่านให้เกียรติยศแก่เราหรือเคารพเรามากกว่าที่ท่านถวายแก่เจ้าของท่านตามธรรมเนียม พระนเรศวรเป็นเจ้าเสด็จออกจากพระราชวังโดยไม่มีผู้ใดรู้ทั้งทางน้ำและทางบก เพื่อทรงทราบทุกสุขของราษฎร และทรงฟังข่าวคราวและความเห็นของประชาชนด้วยพระองค์เองนี้ไม่เคยทราบมาก่อนแต่ก็น่าจะเป็นจริง เพราะพระนเรศวรเป็นเจ้าทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะนำความสงบเรียบร้อยมาสู่บ้านเมือง พระราชกรณียกิจเช่นนี้จึงจำเป็นและดีกว่าที่ จะทรงฟังรายงานจากข้าราชการแต่ฝ่ายเดียว ส่วนที่ว่าทรงเริ่มประเพณีให้ข้าราชการหมอบคลานเข้าเฝ้านั้นเห็นจะไม่จริง เพราะเรื่องนี้เป็นธรรมเนียมเข้าเฝ้าซึ่งกระทำกันในเมืองเขมรสมัยพระนครหลวง เมื่อไทยตีได้เมืองเขมรตั้งแต่สมัยต้นกรุงศรีอยุธยาก็ได้นำขนบธรรมเนียมประเพณีตลอดจนวิธีการปกครองของเขมรเข้ามาใช้ในกรุงศรีอยุธยาก่อนรัชสมัยพระนเรศวรเป็นเจ้าเป็นเวลาช้านานแล้ว แต่ที่พระนเรศวรโปรดให้ชาวต่างประเทศคือฝรั่งเข้าเฝ้า ตามขนบธรรมเนียมของตนนั้นเป็นความรู้ใหม่ซึ่งคงจะเป็นจริงเพราะเรื่องเช่นนี้วันวลิตคงจะมีหลักฐานจากพวกฮอลันดาด้วยกันเอง ซึ่งเข้ามาอยู่ในกรุงศรีอยุธยาในสมัยนั้น มากกว่าฝรั่งชาติอื่น แต่ที่ว่า ราชทูตไทยไปฮอลันดาในรัชกาลพระนเรศวรเป็นเจ้านั้น คลาดเคลื่อนต่อความเป็นจริงอยู่ อาจมีพระราชดำริและโปรดให้เตรียมการไว้จริง แต่เสด็จสวรรคตเสียก่อนในพุทธศักราช 2148 คณะราชทูตออกเดินทางในรัชกาลสมเด็จพระเอกาทศรสในพุทธศักราช 2150 เรื่องประเพณีให้ทูตฝรั่งเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินในทวีปเอเชียนี้ เป็นปัญหาวุ่นวายอยู่เป็นเวลาช้านานหลายร้อยปี คือพระเจ้าแผ่นดินในตะวันออกทุกประเทศ ต้องการให้ฝรั่งเข้าเฝ้าตามธรรมเนียมของตน ซึ่งส่วนมากก็เป็นแบบหมอบคลานถวายบังคม เช่นเดียวกับของไทยในสมัยก่อน แต่ฝรั่งที่เป็นราชทูตมาก็ไม่ยอมทำ จะทำตามประเพณีของตน คือยืนเฝ้าแล้วถวายคำนับเท่านั้น แม้จะยอมนั่งกับพื้นในท้องพระโรงก็นั่งไม่เป็น มักจะนั่งแบบเก้งก้าง ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยขัดลูกตาคนตะวันออกไปทุกอย่าง ผิดกับทูตที่มาจากประเทศต่างๆในเอเชียด้วยกัน เช่น ทูตพม่ามาเมืองไทย หรือทูตไทยไปพม่านั้น ไม่เกิดปัญหา เพราะประเพณีเข้าเฝ้ามีหมอบคลานและถวายบังคมเหมือนกันหมด การขัดกันในเรื่องประเพณีกับฝรั่งนี้ทำให้เกิดขัดใจกันระหว่างฝรั่งกับเจ้าของประเทศแล้วกลายเป็นเรื่องใหญ่โต ต้องเสียเมืองแก่ฝรั่งไปแล้วมาก แต่พระนเรศวรเป็นเจ้ามีน้ำพระราชหฤทัยกว้างขวาง อย่างที่ทุกวันนี้เรียกกันว่าเป็นสุภาพบุรุษเต็มตัว จึงทรงเคารพขนบธรรมเนียมของคนชาติอื่นและยอมให้ฝรั่งเข้าเฝ้าตามธรรมเนียมของตน จึงนับว่าเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ทรงยอมเช่นนี้ในทวีปเอเชีย โดยไม่เห็นว่าเสียพระเกียรติยศ มีเรื่องน่าคิดว่าเวลาราชทูตไทยในสมัยโบราณเข้าเฝ้าพระราชาธิบดีในทวีปยุโรป ราชทูตไทยก็ใช้ธรรมเนียมไทยคือหมอบคลานเข้าเฝ้าแล้วถวายบังคม การปฏิบัติเช่นนี้แทนที่จะทำให้ฝรั่งดูถูก กลับทำให้ฝรั่งนับถือยกย่องให้เกียรติทูตไทยและคนไทยมาก และเข้าใจว่าการที่ไทยยอมให้ฝรั่งใช้ธรรมเนียมฝรั่งนั้นมิใช่เพราะเหตุที่กลัวเกรงฝรั่ง แต่ยอมให้เพราะมีจิตใจเป็นผู้เจริญแล้ว เคารพในขนบธรรมเนียมประเพณีของชนชาติอื่น ขณะเดียวกันก็ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของตนไว้ การเข้าใจและเคารพในวัฒนธรรมซึ่งกันและกันนี้ทำให้ไทยเป็นประเทศที่มีลักษณะพิเศษควรแก่ความเคารพมานานแล้ว และเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยไทยให้รอดพ้นเป็นเมืองขึ้นฝรั่งมาได้ 19 พระองค์ตรัสถามราชทูตต่างๆว่ารู้ภาษาไทยภาษามอญและภาษาพราหมณ์บ้างหรือไม่ถ้าหากว่ารู้ภาษาใดภาษาหนึ่งก็ต้องกราบบังคมทูลด้วยภาษานั้นโดยตรง ถ้าหากไม่รู้ก็โปรดให้ขุนนางไทยคนใดคนหนึ่งเป็นล่ามแล้วจึงตรัสกับราชทูตทรงคาดโทษล่ามว่าถ้าหากว่าแปลเปลี่ยนประโยคหรือเนื้อความที่ไม่ถูกต้องจะมีโทษถึงตาย ชาวต่างประเทศในวงเล็บฝรั่งในวงเล็บปิดในสมัยนั้นได้รับความนับถือเป็นอันดี และข้าราชการก็นำเอาของกำนัลมาให้เพื่อไม่ให้ชาวต่างประเทศไปกราบทูลฟ้องร้องตนต่อสมเด็จพระเจ้าแผ่นดิน ข้าราชการทั้งปวงนั้นเกรงพระเดชพระเจ้าอยู่หัวยิ่งนัก เมื่อมีพระราชโองการให้หาเข้าไปเฝ้า ก็จัดการเรื่องบ้านเรือนของตนให้เรียบร้อย เหมือนกับคนที่รู้ตัวว่าจะตาย เพราะเมื่อเข้าเฝ้าแล้วก็ กลัวเกรงอยู่เสมอว่าจะไม่ได้กลับบ้าน รายละเอียดเกี่ยวกับพระนเรศวรเป็นเจ้า ที่วันวลิตให้ไว้นี้มีค่ามากเพราะเราได้รู้กันคราวนี้ว่านอกจากภาษาไทยแล้ว พระนเรศวรยังตรัสภาษามอญได้และก็คงจะตรัสภาษาพม่าได้อีกด้วยเพราะเมื่อครั้งประทับอยู่ที่หงสาวดี ตั้งแต่ทรงพระเยาว์นั้นคงจะต้องทรงใช้สองภาษาคือภาษาพม่าในราชสำนักเพราะพระเจ้าหงสาวดีเป็นพม่า และภาษามอญกับประชาชนพลเมืองทั่วไป เพราะเมืองหงสาวดีเป็นเมืองมอญที่พม่ามาครอง วันวลิต เขียนชื่อภาษาไว้ว่า ปีโกเอ็น ซึ่งแปลตรงๆว่าภาษามอญ ที่ว่าทรงรู้ภาษาพม่าด้วยนั้นเป็นการสันนิษฐานของผมเองซึ่งคงไม่ผิดส่วนภาษาที่วันวลิตเรียกว่าภาษาพราหมณ์นั้นอาจเป็นภาษาสันสกฤตก็ได้หรือเป็นภาษาบาลีก็ได้แต่ก็คงจะเป็นภาษาบาลีเป็นแน่ เพราะในสมัยนั้นไม่มีใครศึกษาภาษาสันสกฤตและการศึกษาของเจ้านายและชนชั้นสูงในเมืองไทยแต่ก่อนนั้นมีภาษาบาลีอยู่ในหลักสูตรเป็นภาษาบังคับด้วย ส่วนข้อความในตอนท้าย เรื่องขุนนางไทยทำพินัยกรรมเมื่อมีพระราชกระแสรับสั่งให้เข้าเฝ้านั้น เป็นเรื่องยืนยันข้อความในพงศาวดารพม่า ที่ขุนนางพม่ากราบทูลพระเจ้าหงสาวดีว่าคนไทยกลัวพระนเรศวรยิ่งกว่ากลัวตาย 20 ยังมีเรื่องที่คนจดจำไว้เล่าได้เกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้อีกมากมาย แต่จะไม่ขอกล่าวถึงในที่นี้เพื่อมิให้ยาวความจนเกินไป แต่ทั้งที่ได้สัญญาว่าจะเขียนเรื่องนี้ให้สั้นแล้ว ดังนี้ ก็ยังมี อีกเรื่องหนึ่งซึ่งจะต้องเล่าไว้ คืนวันหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จอยู่ในเรือเล็กในลำแม่น้ำ ขณะนั้นเกิดพายุใหญ่ ฝนตกหนักยังไม่สามารถเสด็จกลับพระราชวังได้ จึงได้เสด็จพระราชดำเนินขึ้นยังกระท่อมหลังหนึ่ง ซึ่งมีหญิงชราที่ยากจนอาศัยอยู่ แล้วเสด็จเข้าไปในกระท่อมนั้น โดยไม่มีใครรู้จักพระองค์ และ ด้วยเสียงอันดัง ฝ่ายหญิงชรานั้นก็ตกใจนักกล่าวว่า ลูกเอ๋ย เจ้าไม่รู้หรือว่าพระเจ้าอยู่หัวของเรา อาจประทับอยู่ใกล้ๆนี้ก็ได้ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ตรัส ด้วยพระสุรเสียงอันดังว่า แม่เอ๋ย แม้พระเจ้าอยู่หัวจะทรงได้ยินเสียงข้าก็ช่างปะไร ถึงจะลงพระอาญาประหารชีวิตข้าเสียก็ จะเป็นไรมีถ้าเป็นดังนั้นก็เป็นคราวเคราะห์ของข้า คนอื่นก็ได้รับเคราะห์นั้นมาแล้วมากต่อมาก จะได้รู้ตัวกันก่อนก็หาไม่ หญิงชรานั้นก็ทรุดตัวลงแทบพระบาททุกคน แล้วกล่าววิงวอนด้วยความประหวั่นพรั่นพรึง ขออย่าให้ตรัสถึง สมเด็จพระเจ้าแผ่นดินอย่างนั้น หญิงชรานั้นกล่าวว่าเทพยดาฟ้าดินได้ส่งพระองค์พระเจ้าอยู่หัวมาให้แก่เราทั้งปวงฉะนั้น พระองค์จะทรงกระทำความชั่วมิได้เทพยดาได้ส่งพระองค์ลงมาให้ลงพระราชอาญา และทรงตัดสินบาปกรรมของคนอย่างเรา เราควรจะต้องอยู่ในโอวาทของท่าน ผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินที่ปกครองเรา ยิ่งแม่เฒ่า พยายามที่จะให้เบาพระสุรเสียงลงเพียงใด สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ตรัสด้วยพระสุรเสียงดังขึ้นจนเป็นเสียงตะโกนจนถึงที่สุดหญิงชรานั้นก็ขอให้พระองค์เสด็จออกจากบ้านไปเสียเพราะหากประทับต่อไปตนก็จะต้องร่วมเป็นโทษด้วย พระเจ้าอยู่หัวก็ตรัสว่าจะเสด็จไป แต่จะขอน้ำจันทร์เสวยก่อน เพราะได้ทรงต้องละอองฝนจนหนาวพระองค์หญิงนั้นก็ตอบว่า ลูกเอ๋ย เจ้าก็รู้อยู่ว่าเทศกาลนี้เป็นเทศกาลเข้าพรรษา เมื่อยังอยู่ในพรรษาแล้วผู้ใดจะล่วงพระราชอาญาซื้อหรือดื่มเหล้าไม่ได้ แต่ถ้าเจ้าจะต้องการเสื้อผ้าที่แห้งอย่างที่แม่ นุ่งห่มอยู่แล้วแม่ก็จะหาให้ แม่ จะซักและตากเสื้อผ้าที่เจ้านุ่งอยู่ให้แห้ง เจ้าจงไปพักผ่อน หลับนอนเสียก่อนเถิด พระเจ้าอยู่หัวทรงยอมรับผ้าผ่อนจากหญิงนั้นมาผลัดพระภูษาทรง แล้วทรงมอบพระภูษาให้แก่หญิงนั้นไปซักตากแห้งแต่ยังคงตรัสเรียกน้ำจันทร์มาเสวยอยู่ ตรัสว่าไม่มีพระราชประสงค์ที่จะให้ พระราชกำหนดอันเคร่งครัดของสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินนั้นมาผูกมัดพระองค์ หญิงนั้นจึงรินสุราใส่ถ้วยเล็กมาถวายแล้วก็สาบานว่า สุรานั้นตนได้ซื้อไว้ก่อนเข้าพรรษา เมื่อเข้าพรรษาแล้วก็มิได้ดื่มสุรานั้นเลย เมื่อหญิงนั้น ถวายสุราต่อพระเจ้าอยู่หัวพลางก็ขอสัญญาจากพระองค์ว่า จะมิทรงแพร่งพรายเรื่องนี้ให้แก่ผู้ใดทราบ เมื่อเสวยน้ำจันทร์แล้วหญิงนั้นก็นำพระองค์ไปบรรทมบนเสื่อผืนเล็กของตน แล้วจึงนำพระภูษาไปซักตากให้แห้ง เมื่อพระเจ้าอยู่หัว บรรทมตื่นแล้วก็ทรงผลัดพระภูษาที่แห้งแล้ว ตรัสขอบใจหญิงนั้นแล้วก็ทรงอำลา หญิงนั้นก็กล่าวว่า ลูกเอ๋ย เจ้าจงอยู่ที่นี่จนสว่างก่อนเถิดหรือถ้าจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้ก็จงพายเรือไปเงียบๆอย่าให้มีเสียงดังถึงพระกันพระเจ้าอยู่หัว โทษจะมีมาถึงตัวลูก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสตอบว่า ข้าจะทำดังนั้น แล้วก็เสด็จออกจากกระท่อมน้อยของหญิงชราแล้วจึงเสด็จด้วยเรือเล็กไปยังหมู่ตำรวจซึ่งคอยพระองค์ อยู่ในเรือของตนไม่ไกลจากกระท่อมหลังนั้น ในวันรุ่งขึ้น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีพระราชดำรัส สั่งให้เอาเรือกัญญามีบุษบกไปจอดที่หน้ากระท่อมน้อย ที่ได้ประทับแรมเมื่อคืนนี้ เรือลำนี้เป็นเรือพระที่นั่ง ทรงของสมเด็จพระราชชนนีหรือ พระอัครมเหสีในงานพระราชพิธีเต็มยศใหญ่ พระภูษาที่ทรงคืน ในคืนนั้นก็ให้เชิญไปในเรือพระที่นั่งนั้นด้วย มีพระราชดำรัสสั่งมหาดเล็กว่าให้นำพระภูษาทรงนี้ไปแสดงแก่หญิงชราผู้นั้น ให้นำตัวหญิงชราลงเรือพระที่นั่งมายังพระราชวังแล้วให้นำ เข้ามาเฝ้า เมื่อหญิงชรานั้นเห็นมหาดเล็กมาหาตนก็ตกใจกลัวจนตัวสั่น คิดว่าพระเจ้าอยู่หัวคงจะได้ทรงทราบถึงเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านของตนเมื่อตอนกลางคืน ถึงแม้ว่ามหาดเล็กจะปลอบว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสใช้ให้มารับ หญิงชรานั้น ก็ไม่ได้เชื่อว่าตนจะไม่ต้องราชภัยเฝ้าแต่วิงวอนให้มหาดเล็กกลับไปกราบบังคมทูลว่าตนได้ตกใจตายเสียแล้วด้วยอาการ อันน่าสมเพชขณะนั้นแม่เฒ่าก็คิดจะหนีไปหาพระสงฆ์ให้ช่วยชีวิตตนไว้ แต่เหล่ามหาดเล็กก็มิได้ฟัง เข้ากลุ่มตัวแม่เฒ่านั้นอย่างนอบน้อม ช่วยกันแต่งกายแม่เฒ่าแล้วนำขึ้นเรือ มายังพระราชวัง แล้วจึงนำเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรเห็นหญิงชรานั้น ก็เสด็จพระราชดำเนินเข้ามาจับมือหญิงชรานั้นไว้ แล้วตรัสว่าพระองค์คือคนที่เข้าไปนอนค้างที่กระท่อม และหญิงชรานั้นได้มีอุปการะคุณแก่พระองค์เมื่อคืน แล้วตรัสต่อไปว่า และเพราะเหตุว่าในยามยาก ท่านได้รับเราเป็นบุตรของท่าน ต่อไปนี้เราจะเรียกท่านว่าแม่ และรักท่านเช่นเดียวกับ มารดาบังเกิดเกล้าของเรา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรัสสั่งให้จัดตำหนักในพระราชวังให้หญิงชรานั้นได้เข้าพำนักอาศัย แล้วทรงอุปการะเลี้ยงดูจนหญิงชรานั้น ถึงกาลเวลาแห่งตนประดุจว่าเป็นพระราชมารดาแท้จริง เมื่อหญิงชรานั้นถึงแก่กรรมลงก็ได้พระราชทานเพลิงศพเช่นเดียวกับพระบรมศพพระมเหสี วรรณฤทธิ์คงจะได้ฟังเรื่องนี้จากคำคนบอกเล่า แต่ก็เห็นว่าสำคัญถึงขนาดต้องจดลงไว้ทั้งเรื่อง ซึ่งก็น่าขอบใจวรรณฤทธิ์ เพราะได้ทำให้เราได้แลเห็นน้ำพระราชาฤทัยของพระนเรศวรเป็นเจ้าทั้งสามด้าน ด้านหนึ่งนั้นเป็นพระราชาฤทัยของวีรกษัตริย์ผู้เฉียบขาด เคร่งในระเบียบวินัยมิได้ทรงย่อหย่อนที่จะลงพระราชอาญาแก่ผู้ที่ขาดวินัยหรือทำผิดพระราชกำหนดกฎหมาย ทรงกระทำพระองค์ให้เป็นที่เกรงขามเป็นที่สุดแก่คนทั้งในและนอกพระราชอาณาจักร อันเป็นทางเดียวที่จะกอบกู้และรักษาไว้ซึ่งเอกราชของชาติตลอดจนความสงบสุขและความสามัคคีในบ้านเมือง อีกด้านหนึ่งนั้นทรงเคารพในสิทธิเสรีภาพของคนอื่น เช่นโปรดให้ฝรั่งเข้าเฝ้าตามแบบอย่างธรรมเนียมของตน ทรงเป็นผู้รอบรู้ในเหตุการณ์และความเคลื่อนไหวต่างๆทั้งในและนอกประเทศ ทอดพระเนตรเห็นความสำคัญของสิ่งที่ควรจะเห็น คืออำนาจและความเจริญของประเทศต่างๆในยุโรปสมัยนั้น ถึงกับทรงพระราชดำริให้ทรงคณะราชทูตไทยไปเจริญทางพระราชมัยตรีในยุโรป เป็น วิเทโสบายที่นำหน้าชาติอื่นๆในเอเชียในสมัยเดียวกัน อีกด้านหนึ่งที่สำคัญยิ่งก็คือ น้ำพระราชาฤทัยอันเปี่ยมไปด้วย พระมหากรุณาต่อผู้ยากไร้ดังเรื่องที่วันวลิต ได้เล่าไว้ซึ่งจะต้องครอบคลุมไปถึงผู้ยากไร้อีกเป็นจำนวนมากมายในพระราชอาณาจักร พระเดชพระคุณทั้งหลายที่กล่าวมานี้เป็นลักษณะของ มหาบุรุษโดยไม่มีที่จะสงสัยได้เลย 21 ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นว่าพระนเรศราชาธิราชนั้นทรงเป็นวีรบุรุษผู้ใฝ่พระราชาทัยในราชการสงคราม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตีได้บ้านเมืองต่างๆและได้ชัยชนะเป็นอันมาก ซึ่งจะได้กล่าวถึงแต่โดยสังเขปทั่วไปเพื่อมิให้ยาวความนัก เมื่อ พระชนมพรรษาได้37ปีและเสวยราชย์แล้วได้2ปีพระองค์ได้รวบรวมลี้พลเป็นกองทัพใหญ่ แล้วเสด็จยกทัพไปตีกรุงหงสาวดี พระองค์ตีได้บ้านเมืองและ ทำลายเสียมากมายหลายแห่งปล้นบ้านเมืองในอาณาเขตอันกว้างใหญ่และได้ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าเป็นราช พัทยา และจับได้ผู้คนเป็นเชลยเป็นอันมากจาก ราชอาณาจักรมอญ จากนั้นได้เสด็จยกทัพต่อไปยังกรุงอังวะและสำแดงพระบรมเดชานุภาพให้ปรากฏด้วยมีชัยแล้วทำลายเมืองน้อยใหญ่ แล้วเข้าตีกรุงหงสาแตก ในวงเล็บวันวลิตเขียนว่าฮองละฮา จะเป็นกรุงหงสาวดีก็ได้เพราะวันวลิตเองก็คงไม่ทราบว่าเมืองไหนอยู่ที่ไหนในพม่าในวงเล็บปิด พระองค์ ทรงได้กษัตริย์ผู้ทรงอำนาจเป็นเชลยแล้วนำตัวมาพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติและเชลยจำนวนมาก เมื่อเสด็จกลับจากรามันประเทศและอังวะก็ได้ทรงกระทำสงครามกับราชอาณาจักรเมืองห้างซึ่งอยู่ติดกับเมืองมอญ พระองค์ได้เข้าล้อมเมืองตองอูอันเป็นเมืองใหญ่และมีกิตติศัพท์เลื่องลือนั้นไว้ได้ทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะตีเอาเมืองนั้นให้ได้ภายในเวลา 2-3 วัน แต่ก็ต้องทรงเลิกทัพกลับเพราะกองทัพขาดข้าวปลาและของจำเป็น เมื่อเสด็จกลับจากตองอูนั้น ได้ทรงปณิธานว่า ถ้าว่ายังตีเมืองตองอูไม่ได้และยังไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินเข้าเหยียบเมืองตองอูแล้วไซก็จะไม่เสด็จกลับเข้าพระนครศรีอยุธยา ข้อความตอนนี้ วันวลิตเขียนไว้ว่า กล่าวอย่างทั่วไป ซึ่งออกจะเป็นความจริง เพราะเล่าเรื่อง ยุทธสงครามของพระนเรศวรเป็นเจ้าในประเทศพม่าเปรอะไปหมด ไม่มีขั้นตอนหรือลำดับก่อนหลัง นึกอะไรออกก็ใส่ลงไป เพราะตั้งใจจะเขียนให้สั้น แต่ก็ยังต้องการที่จะแสดงพระบรมเดชานุภาพของพระนเรศวรเป็นเจ้าไว้ให้ปรากฏ ผมจึงขอลำดับเหตุการณ์ตอนนี้ไว้เป็นข้อๆดังต่อไปนี้